สบายดีกลับมาพบพ้อกันแล้วกับช่อง LinEmily Channel มื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวเปียก ให้เบิ่งเนาะว่าสิมีหยังแหน่เกียมต้มน้ำแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่บัดนี้ หอมหัวใหญ่ ใส่สองเปียงหัวหนึ่งแล้วก็ตัดสองเปียง ขิง หอมหัวแดง ขิงลงไปอีกแล้วก็ผักเทียม การหอมป้อมหอมป้อมก็ปลูกหลังบ้านแหละพี่น้องเอ้ยแล้วแต่ผู้มัก บางคนเขาก็สิใส่ต่างข้อยเฮ็ดจั่งซี้แล้วก็ใส่แป้งนัว ใส่คะนอ แล้วแต่ผู้มักมักนัวใส่หลายมักบ่นัวก็ใส่น้อย มัก อั่น ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยหั้นแหละเพิ่นว่า แล้วก็จับอันนี้หั้นใส่เพื่อมีสีสันดอกบ่รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บบ่จักใส่ลงไป จ้าก็น้ำปลา น้ำปลาก็ใส่ลงไป ใส่หลายเด้อพี่น้องชิมเบิ่งก่อนเด้ หลังจากนั้นก็มาเตรียมแป้งข้าวเจ้า สิฟองเป็นถ้วยจั่งซี้แหละ เพราะว่าอยู่เรือนบ่หลายคนก็เลยเฮ็ดน้อยหนึ่ง ใส่แนวละถ้วยแหละพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นถุงแนวละถุง แป้งข้าวเจ้ากับแป้งสิงคโปร์ มัดไว้แกะใส่แล้วแล้วมาแกะสิงคโปร์ต่อ สิงคโปร์ก็ใส่ถ้วยหนึ่ง บางคนคันบ่มักหยาบหลายแล้วก็ใส่บ่บ่เท่ากันก็ได้ ใส่สิงคโปร์น้อยก็ได้ แล้วก็มาคนให้มันเข้ากัน คนเข้ากันแล้วน้ำฟดสิตักจองอันนี้เนาะ น้ำฟดๆโลด ใส่ตัวนี้ข้อยใส่ประมาณหกจองนี่แหละ หกจองแบบนี้ ตักใส่ ตักตอนมันร้อนแหละพี่น้อง เอามันตอนมันฟดๆ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้แป้งสิงคโปร์มันสุกเดะ เวลาเราคั้นแล้วมันสิจะง่าย ถ้าแป้งสิงคโปร์มันสุกแล้ว เวลาเราคั้น เวลาเรามาซอยมันจะบ่ขาด แล้วก็มาคนให้ให้น้ำมันเข้ากันหั้นนะ คนคนคนเอาแบบว่าให้มันแป้งสิงคโปร์มันสุกแล้วให้มันทั่วกับแป้งข้าวเจ้า มันเป็นก้อนเป็นก้อน คนจั่งซี้ล่ะ เป็นเป็นก้อนแล้ว บางคนผู้ใดบ่กะบ่เป็นก็ก็แป้งโลแป้งสิงคโปร์โลหนึ่งแป้งข้าวเจ้าโลหนึ่งแล้วก็น้ำเก้าร้อยมิลลิลิตรฟดๆแล้วก็มาคนๆแล้วก็มาคั้น คั้นแบบนี้แหละคั้นร้อนๆบางคนก็เอาอุ่นๆแต่ว่าเอาร้อนๆแล้วมันสิคั้นง่ายก่อน มันสิได้ไว บางคนเขาก็คั้นละเอียดนั่นแหละแต่ว่า ข้อย มันร้อน ก็คั้นพอแต่อันนี้ดอกบางคนก็คั้นละเอียด ข้อยบ่ปานใดดอกแต่ว่าส่ำนี้มันก็โอเคแหละสำหรับข้อยเพราะว่าข้อยคั้นซุเทื่อมัน สิเป็นจั่งซี้เดะ คั้นแหละ กะว่าได้แล้วคั้นไปจนได้พู้นแหละคั้นอยู่หั้นแหละ เวลาเราใส่ร้อนมันคั้นแล้วจนว่ามันก็ มันก็บ่ค่อยร้อนดอก คั้นเห็นบ่เราคั้นไปคั้นไปแล้วมันมันจะเป็นเรียบๆจั่งซี้ ถ้าบางคนคั้นอันนี้ก็ย้ายเลยอยู่กับซ้ำก็ได้เนาะ คั้นจนมันได้จั่งซี้แหละแบบเราคั้นหัวข้าวปุ้นนั่นแหละพี่น้อง บางคนคันผู้ใดเฮ็ดขนมอึ่งก็สิคล้ายๆจั่งซี้แหละ คั้นคั้นจนกะว่ามันได้พู้นแหละเห็นบ่ ได้แล้วเราก็เบิ่งว่ามันเออมันโอเคบ่คันมันโอเคแล้วเออเราก็เกียม สัมภาระสิมาซอย ก็ปรุงก็คั้นคันถ้าว่ามันมันบ่โอเคสำหรับเราเราก็คั้นต่อเอาจนมันอันนั้นพู้นแหละ มันติดแต่ว่าเราต้องจุ่งข้าวแปะแป้งข้าวเจ้าเด้อพี่น้องบางอย่างมันเละหลายแม่นถ้าว่ามันเละมันแหลวหลายเราก็เอาแป้งข้าวเจ้าโรยได้เพราะว่า อันนี้ บัดนี้มามาถอกับแป้งข้าวแป้งข้าวเจ้า ใส่ถ้วยเพื่อบ่แม่นเพื่อหยังเพื่อเราสิโรย ใส่เขียงบ่ให้มันติด ใส่เขียงบัดนี้เราก็เอาแป้งมาเล็งที่ว่านั้น ถ้าว่ามันเละหลายเราเอาแป้งตัวนี้โรยมันจะสิบ่เละปานใดมันจะ เล็งให้มันบ่ติดหั้นนะบ่ให้มันติดเขียงหั้นนะ เล็งตามเรามักแหละเราสิมักน้อยๆเราก็เล็งไปให้มันยาวๆ แต่ข้อยก็เล็งส่ำพอประมาณซื่อๆ หลังจากนั้นก็เอามีด มันเปียกเราก็ต้องเช็ดมันออก เพราะว่าคันมันเปียกแล้วก็บ่รู้ว่าเป็นหยังแหละมักเช็ด แล้วก็เอาแป้งมาโรยใส่หน่อยหนึ่งตัดบัดนี้ เราก็ตัด เห็นบ่ถ้าขนาดเราโรยใส่แล้วมันยังติดว่าเราต้องโรยแป้งเพื่อว่าบ่อยากให้มันติดปานใดแต่ว่ามันก็ยังติดอยู่แล้ว ตัดเป็นเป็นก้อนเป็นก้อนไว้ ตัดเป็นก้อนไว้แล้วก็ มันเป็นก้อนจั่งซี้มันร้อนจั่งซี้เราเอามาเล็งมันสิง่ายถ้าว่ามันแห้งมันสิเป็นเหิบเป็นเหิบหั้นนะ เห็นบ่ นี่เด้เห็นบ่เวลาเราเล็งแล้วมันได้เราก็ส่ำนี้มันก็โอเคแล้ว หลังจากนั้นเราก็ เริ่มมาเล็งมัน ก็ต้องเอาแป้งโรยใส่เพื่อบ่ให้มันติดเขียง แล้วก็ ให้มันมื่นไปเลย แนวเล็งถ้าว่าเราบ่มีแบบนี้เราก็เอา แก้วก็ได้หรือว่าสากกระเบือที่ว่าจั่งซี้ก็ได้คันบ่ซั้นก็ตัดไม้เราเหลาดีๆไม้กาแฟหรือว่าไม้หยังก็ได้ตามแต่สะดวก เราก็มาเล็งมันบัดนี้ เลี่ยงไปแหละ คันเฮามักหนาเฮาก็บ่เลี่ยงหลาย ถ้าว่าเฮามักตามเฮามัก อันนี้เฮาสิกะได้ ถ้าจะมักบางจะเลี่ยงมันจนมันบางๆ ถ้าจะบ่มักบางเจ้าก็เลี่ยงไปจ้ะ เลี่ยงๆๆไป เห็นบ่ นี่เห็นบ่ มันก็สิได้เส้นส่ำนี้ ข้อยสิเอาส่ำนี้ ก่อนต่อไปบาดนี้ก็สิคือกันหั้นแหละ ค่อยเลี่ยงไปมันก็โอเคดอก เลี่ยงๆๆๆไปแหละ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไป ทำอิฐเฮาก็เรียนรู้ไปแหละพี่น้อง ข้อยก็บ่เป็นหั้นแหละ มาอยู่พี้แหละ จั่งว่าได้เฮ็ดอยู่บ้านเฮา เฮาก็บ่รู้แหละ แต่ว่ามาอยู่พี้อันใดบ่เป็นก็อยากลองอยากรู้อยากเฮ็ดหั้นแหละ แต่ว่าก็เฮ็ดทำอิฐมันก็บ่ปานใดดอก เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปมันหักเป็นเองหั้นแหละพี่น้อง คือเขาว่าแหละ เฮ็ดหยังก็ค่อยเรียนไป ถ้าเฮาบ่เรียนรู้เฮาก็บ่จัก คือเพิ่นว่าหั้นแหละ เลี้ยงไปทำอิฐก็โอ้ย มันบ่เป็นตากินหั้นแหละ มันก็แข็งแหน่ มันก็แห้งแหน่ เฮาเลี้ยงนำบ่ทันมันร้อนเนาะ เทิงเฮาก็ใส่น้ำบ่เพียงพอแหน่ ถ้าผู้ใดกะบ่ได้ก็มีแต่ว่าแป้งสิงคโปร์ถุงหนึ่ง แป้งข้าวเจ้าถุงหนึ่ง แล้วก็น้ำเก้าร้อยมิลลิลิตร อันฟองแล้วก็ไปต้มโลด มันฟดแล้วก็มาถอกลงโลด ถอกแล้วก็เฮาก็คั้น เฮากะว่ามันได้แล้วมันก็ เฮาก็คนๆๆคือทำอิฐหั้นแหละ เฮาก็มาคั้นมันได้แล้วเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ มาตัดเป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็แป้งเฮาต้องจงแป้งสิงคโปร์ไว้ เอิ้นแป้งข้าวเจ้าไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าว่ามันแหลวหลาย เฮา มันแหลวหลายเฮายังใส่แป้งอันข้าวเจ้าได้ เพราะว่าแป้งคันใส่แป้งสิงคโปร์มันสิบ่ได้ เพราะว่ามันมันบ่สุกเด้ ข้าวเจ้ามันเฮาสิโอเค เฮาต้องใส่แป้งข้าวเจ้า คันว่ามันแหลวหลายเฮาก็เอาแป้งข้าวเจ้าคั้นใส่นำ เฮ็ดบ่เลี้ยงไปเลี้ยงไปมันก็ได้แผ่นงามแหน่บ่งามแหน่หั้นแหละ ถ้าอันเว้านำแล้วก็เฮ็ดไปนำเนาะ นี่ก็มาน้ำซุปค้างไว้ดอกเอาไก่มาใส่บัดนี้ ต้มน้ำซุปไก่ ใส่ปีก ใส่เป็นปีกบ่ตัด หลังจากนั้นก็เริ่มมาซอยบัดนี้ เกียมเฮาก็ทานี่ เห็นบ่ เวลาเฮาวางเฮาก็ต้องเอาแป้งข้าวเจ้ามาทา ทาทับทาทับบ่ให้มันติดกันหั้น เวลาเฮาซอยมันจะมันมันสิบ่ติดกัน ถ้าเฮาบ่ทาแล้ว เวลาเฮาซอยแล้วมันสิมันมันสิติดกัน เฮาก็เลียนจั่งซี้แหละ ใส่ใส่หลายก็แฮ่งดี เพื่อว่าบ่ให้มันติดหั้นแหละพี่น้อง เห็นบ่ เฮาก็ค่อยทามีดไปนำ ก็ค่อยซอยเห็นบ่ หั้นเห็นบ่ เวลาเราซอยมันมีแป้งมันก็สิซอยง่ายก่อน ถ้าว่าเราบ่ทาแป้งมันสิติด มันสิเหนียว บางเทื่อเราทาไปบางเทื่อมันก็ยังอยากติดเนาะ คันมันเหนียวหลายหั้นนะ ซอยไปแหละพี่น้อง เฮ็ดนี่ก็ได้หลายเติบเดะ ถ้วยแดงนี่เราก็เฮ็ดแนวใด คันครอบครัวเราบ้านเราสี่ห้าคนมันก็พอดีกินว่าซั้นซะ มันก็พอดีกินเห็นบ่เส้นเห็นบ่เวลาเราซอยนี่ตามเรามักเด้อเส้นนี่เส้นเรามักน้อยมักใหญ่ตามแต่เราซอยเฮ็ดแบบนี้บางคนมักเส้นยาวเขาบางคนเขาก็กรอกเข้าแต่ข้อยข้อยบ่กรอกข้อยสิเอาเส้นส่ำนี้เลยเราก็ซอยไปเห็นบ่ตามธรรมชาตินี่ว่าคันมันติดเราก็จีกออกได้แล้วก็เอาแป้งใส่เพื่อบ่ให้มันติดอืมเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ก่อนมีเตรียมก้อนเลือด เตรียมถั่วงอก แล้วก็หมักเผ็ดเจียวนี่เส้นตอนลวกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องนี่บ่แล้วลวกแล้วก็สิเตรียมสิแล้วก็ผักสะนารีแล้วแต่ผู้มักประเภทเครื่องเคียงจั่งซี้ผู้มักมีตับไก่แหน่มักแนวใดก็แล้วแต่ หลังจากนั้นก็เริ่มมา มาเด้อมากินนำกันแซ่บๆเฮ็ดเองแซ่บเองเออพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดติดตามกด Subscribe แหน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย